好き好きすふわふわふこんな気持ちメロメロディー。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Melody Week นะคะสำหรับคลิปนี้เบสมายืนอยู่ในครัว เพราะว่าเบสจะนำตัว My Melody เนี่ยมาประยุกต์เป็นอาหารน่ารักน่ารักกินกันค่ะ ซึ่งเมนูในวันนี้ที่เบสเลือกที่จะมาทำก็จะเป็นตัวคุ้กกี้ My Melody นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเบสต้องขอบอกก่อนว่าสำหรับอัตราส่วนที่เบสนำมาใช้ในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่อัตราส่วนทั่วๆไปที่ตามร้านอาหารเขาทำกัน หรือว่าที่เขาทำกันเป็นแบบ professional นะคะ เพราะว่าเบสเลือกอัตราส่วนที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าอัตราส่วนนี้ work แล้วก็ชอบที่สุดแล้ว คือถามว่ารสชาตินี้สามารถทำขายได้ไหมเบสว่าไม่น่าทำขายได้แต่ว่าสามารถทำกินเล่นที่บ้านสนุกๆกับครอบครัวได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเบสจะหยิบส่วนผสมแต่ละอย่างให้ดูกันนะคะ จะได้ไม่ต้องสวิตช์กล้องหลังก่อนที่มือของเบสจะเลอะนะ ก็อย่างแรกสุดเลยนะคะ เบสจะมีแป้งสาลีนะ มีแป้งสาลีประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่งหนึ่งเอ่อครึ่งถ้วย มีไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ มีตัว น้ำมันพืชนะคะ สูตรนี้เบสจะไม่ได้ใช้เนยนะ เป็นน้ำมันพืชครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกหนึ่งช้อนชา ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแป้งคุ้กกี้ที่เบสจะทำนะคะ นอกจากนี้เบสยังมีอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นเบสจะใช้เป็นตัวนี้นะ จะใช้แทนตัวข้าวโอ๊ตนะคะ ตัวนี้มันจะผสมระหว่างข้าวโอ๊ตผลไม้อบแห้งแล้วก็โยเกิร์ตแผ่นเล็กๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะใส่ลงไปในคุ้กกี้ของเบสด้วยนะคะ จะได้อร่อยขึ้นมากๆเลย นอกจากนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ อย่างเช่นนูเทลล่านะคะสำหรับนูเทลล่าตัวนี้เนี่ยเบสว่าจะเอามาวาดเป็นตัวตาของ My Melody ค่ะ แล้วก็การเป็น My Melody เนี่ยมันจะขาดอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวสีผสมอาหาร เพราะว่ามันจะมีสีชมพูด้วยใช่ไหม เบสจะใช้ทั้งหมด สองสีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตัวสีเหลือง เบสใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ แล้วก็สีชมพูสำหรับเป็นหูของเจ้า My Melody นั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวโบด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวโบเนี่ยเบสจะใช้เป็นตัวสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเบสจะใช้ทั้งหมดสองกลิ่นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่สำหรับตัวหูของเขา แล้วก็กลิ่นวานิลาสำหรับตัวแป้งอื่นๆนะคะสำหรับกลิ่นทั่วๆไปเป็นโดยมวลรวมของคุ้กกี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ทำกันเลย ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเบสจะตีไข่นะ ลงไปนะคะ ก็ตีผสมกันระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงเลย ตีจนไข่เนี่ยขึ้นแบบว่าฟูแล้วก็เนียนนะคะ ถ้าหากว่าใครมีเครื่องตีเนี่ยจะดีมาก แต่ว่าเบสไม่มีเครื่องตีนะคะ ก็จะใช้วิธีการแบบตีด้วยมือตัวเองไปแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เบสตีไข่เสร็จแล้วกันค่ะ ต้องตีแบบด้วยความ speed เร็วนิดนึงนะคะ ให้เหมือนกับตัวเครื่องตีก็อาจจะเมื่อยมือกันได้มากๆเลยตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเบสจะเอาตัวน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ล่อน ลงไปผสมตรงไข่นะคะ เพราะว่าตัวไอซิ่งเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆหน่อยเนาะ ก็ร่อนไปนิดนึงนะคะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าทำงานไม่ได้แบบละเอียดมากก็ไม่จำเป็นจะต้องร่อนก็ได้นะคะ แบบใส่ลงไปเดี๋ยวไอซิ่งก็ละลายเองค่ะ หลังจากใส่ไอซิ่งไปนะคะ มันก็จะเหมือนกับตัวคัสตาร์ดเลยนะ เป็นเหมือนแป้งคัสตาร์ดนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเบสจะใส่ตัวผงฟูนะคะ กับเบกกิ้งโซดาลงไปในแป้งเลย ใส่รวมกันไปเลยนะคะ พวกพวกนี้คือใส่รวมกันไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเบสจะนำตัวนี้เนี่ยมาร่อนใส่กระบะที่เบสเตรียมไว้ค่ะ ร่อนออกมาแล้วนะคะ ละเอียดสวยงามมากค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเบสจะนำไข่กับไอซิ่งเนี่ยใส่ลงไปในนี้แล้วก็ผสมกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะค่อยๆผสมลงไปทีละนิดนะคะ แบบไม่ใช่ว่าพรวดเดียวลงไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอัตราส่วนมันไม่พอดีเนี่ย มันจะได้แก้ไขได้นะคะ ก็ใส่ไปแล้วก็คนไปในทางเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เบสจะนำตัวน้ำมันพืชใส่ลงไปด้วยแล้วก็คนค่อยๆคนเขาด้วยกันนะคะ คนไปในทางเดียวกันเลยนะ คนจนเป็นเนื้อเนียนๆนะคะ เบสจะใส่ตัวข้าวโอ๊ตผสมลงไปในนี้ด้วยนะคะ คุ้กกี้ของเบสจะได้อร่อยมากขึ้นก็ใส่เลย อันนี้เนี่ยมันไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนนะคะ ก็อยากใส่ประมาณไหนก็ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ เบสจะแบ่งออกมานิดนึงนะคะ เพื่อตรงนี้เนี่ยเบสจะทำเป็นตัวสีแดง แล้วก็ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ ส่วนที่เหลือเนี่ยเบสจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ นี่นะคะมันก็จะได้แป้งมาทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ สีธรรมชาติ สีชมพูสตรอเบอรี่ สีเหลืองไข่ แล้วก็สีเขียวออกคล้ายๆกับชาเขียวนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สนุกมากๆเลยค่ะ นั่นคือการปั้นคุ้กกี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเบสจะใช้ถาดนี้ในการอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีกระดาษไขก็ปูก็ได้แต่เบสไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวจะทาน้ำมันบนถาดเพื่อเตรียมปั้นเอาไปอบค่ะ ขั้นแรกสุดเลยเราจะมาทำตัวหน้าของ My Melody ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปั้นเนี่ยเราจะต้องเอามือของเราเนี่ยแตะน้ำมันให้มันแบบมันๆก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาปั้นเนี่ยตัวแป้งมันจะติดมือนะคะ ก็ ไปเลยสิบนิ้วนะคะ แล้วก็หยิบ หยิบอัตราส่วนเท่าที่เราจะทำแบบขนาดคุ้กกี้ประมาณไหน แต่ว่าต้องพึงระวังไว้ว่าเวลาเจ้าคุ้กกี้พวกเนี้ยเวลามันอบลงไปเนี่ยมันจะ ขยายกว่าเดิมนะคะ เบสก็จะลองทำอันใหญ่นิดนึง เพราะว่าจะได้ทำหน้ามันง่ายๆนะคะ ก็ เบสจะเอาหน้าเขาประมาณ เป็นลีลีแล้วกันนะคะ เป็นตามสไตล์ของ My May จะได้เป็นคุ้กกี้อันใหญ่ๆ ประมาณไหนดี เอาใหม่ <laughs> เอาประมาณนี้ละกันเนาะ อ่า ลีลีหน่อยละกันนะคะ ก็ประมาณนี้ วางลงไปตรงกลางถาดเลย จากนั้นเราจะมาต่อที่หูของ My Melody นะคะ โดยการใช้สีแดงแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เอามือชุบน้ำมันให้มันแบบมันๆไปเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวสีแดงมาปั้น ปั้นให้เราจินตนาการว่าเขาเป็นหูของ My Melody นะคะ ก็ลองลองนึกภาพดู นึกไม่ออกก็ <laughs> นึกไม่ออกก็พยายามจินตนาการนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีตัว ตัวนี้ใช่ไหม My Melody เป็นเหมือนกับ ยาวๆลงมาหน่อยเนาะ จะเป็นไหมหน้าดูแบบไอ้นี่ไปหน่อย <laughs> หน้าดูแบบใหญ่ไปหน่อยนะคะ แล้วเขาก็จะมีหูขึ้นไป หู หูเป็นหูกระต่ายใช่ไหม My Melody เป็นกระต่าย ขึ้นไปต่อไปเราจะมาทำโบกันนะคะ แต่ว่าตัวโบเนี่ยเบสจะอบแยกกันไม่ได้ประกบไปบนตัวไมเมเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวความสุกข้างล่างมันจะไม่สุกนะ เพราะว่าท่านมันหนาเกินนะคะ ก็โบของเขาเนี่ยเบสจินตนาการว่าเป็นสีเขียวนะ ชุบน้ำมันหน่อย พอไม่ชุบมันจะติดมือแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นประมาณนี้ละกัน กลมๆนะคะแล้วก็อาจจะต้องห่างกันหน่อยนะ เพราะว่าเวลาอบแล้วเนี่ย เจ้าตัวคุ้กกี้ของเราเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะต่อไปนะคะ เบสจะมาปั้นจมูกของ My Melody กันค่ะ ต้องชุบน้ำมันใหม่เมื่อกี้แอบไปล้างมือนิดนึงนะ ก็จมูกเขาก็จะแบนๆนะคะ แบนๆอาจจะเล็กหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาอบเขาเนี่ย เขาจะฟูขึ้นมาเลยนะคะ จินตนาการว่าเป็นจมูก นี่นะคะ เบสก็เอาตัวแป้งของเขาเนี่ยผสมกับนูเทลล่านะ ให้เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นตัวลูกตาเขากันค่ะ ลูกตาเขาเนี่ยก็จะเป็นดวงเล็กๆพอเนาะ มันจะขยายอีกไหมเบสไม่แน่ใจนะคะ ว่าเวลาอบออกมาแล้วเนี่ย มันจะ มันจะกลายเป็น My Melody หรือเปล่า เพราะเบสก็กลัวว่าเวลามันขยายแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัวอื่นไปนะคะ เบสจะใช้เกล็ดน้ำตาลนะคะโรยไปที่โบนิดนึงนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกล็ดแบบนี้ให้แบบโบดูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันอบเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่ไม่สามารถจะแต่งแล้วมันติดได้นะ เพราะคุ้กกี้มันก็จะแข็งนะคะ ก็โรยเบาๆแล้วกันตรงโบเขานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราเอาตัวคุ้กกี้ My Melody อันใหญ่ตัวนี้เข้าอบเลยค่ะ นี่นะคะเบสก็จับเจ้าตัวคุ้กกี้ My Melody เข้าเตาอบของเบสแล้วนะคะ เบสอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีละ ห้า นาทีนะคะ เพราะว่าเคยอบมันแต่ละครั้งมาแล้วแต่ครั้งอะบางทีน้ำตาลเยอะก็แป๊บเดียวก็ไหม้นะคะ เบสจะอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้า นาทีก่อน แล้วก็จะออกมาดู ถ้ายังไม่ work นะคะ ก็จะเพิ่มไปอีกทีละ ห้า นาทีค่ะ แต่ว่าจะไม่เกิน สิบ นาที เคยทำแล้วมันไม่ไม่สำเร็จไง ก็ครั้งนี้จะลองดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยตัวมันจะใหญ่นิดนึง แล้วก็จะมีน้ำตาลโปะนิดนึง ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไหม้ง่ายหรือเปล่าค่ะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จพร้อมกันนะคะ เอาออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุ้กกี้ My Melody ทีนี้เนี่ยเราจะนำตัวคุ้กกี้เนี่ยไปผึ่งลมนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปกินเพราะว่าถ้าจับจับดูเนี่ย texture เขายังดูนิ่มๆอยู่นิดนึงนะคะ คือสังเกตได้ว่ามันจะมีความหอมแล้วก็ความเกรียมบางๆอยู่ตรงใบหน้าของ My Melody แล้วก็ตัวโบเขานะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเบสจะรอให้เขาแข็งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเบสจะเอาตัวโบเนี่ยมาติดตรงข้างบนค่ะ เบสก็ได้แซะโบมาติดบน My Melody แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคุ้กกี้ My Melody ของเบสในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งคลิปของ Sanrio Character Week ใน week ของ My Melody นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจหลายๆคนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของ My Melody เนี่ยจะดูไม่ค่อยเป็น My Melody บ้าง แต่ว่าเบสก็ทำสุดฝีมือสุดความสามารถแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ